พี่พาเด็กมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
กูพามาดูร้าน HoukandBank สาขาใหม่เว้ยซ่อมแอปเปิลในครบวงจรเหน่ง ยังอีก
ยังอะไรอะพี่
มึงยังไม่ลงอีกไม่ดูร้านไง เดี๋ยวบอกก่อนเลยนะว่าสาขาเนี้ยสาขาใหม่มีโปรโมชั่นลดทั้งร้านเนี่ยใครส่งซ่อมที่นี่ 10% และ 10 วันเท่านั้นนะ รู้ป่ะสาขาเนี้ยอยู่ที่ไหน นี่เลยซีคอนศรีนครินทร์และอยู่ใกล้ๆ BTS สวนหลวงร9ติดกับตลาดรถไฟ อยากรู้ไหมข้างในทำอะไรได้บ้าง มีครบแค่ไหนตามมาเฮ้ยเน่งมาดูสาขานี้โคตรครบเครื่องเรื่องซ่อมมาดูนี่เลยพนักงานต้อนรับความรู้แน่น
ยินดีต้อนรับครับ
แล้วไม่พอครับผมช่างคนนี้ชำนาญมากๆครับมาดู
เอาเครื่องอะไรมาซ่อมครับ
แล้วยังไม่พอนะมาดูนี่ มาดูนี่ นี่เลยอะไหล่ครบทุกอย่างทุกอาการ
พร้อมเปลี่ยนทุกอาการครับผม ตายตายตายกูทำทุกอย่างเลยตายตาย
ว่าสาขาเนี้ยเป็นสาขาที่ 5 นะ แล้วช่างเนี่ยเป็นกันเองสุดๆนะครับผมมีความรู้ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad MacBook Apple Watch iPod ทุกอย่างครับผมนะ สามารถปรึกษาได้งานเปลี่ยนรอรับได้เลย 10% นะผมนะ โปรโมชั่น 10 วันห้ามพลาด ชอบไหมชอบกดใจกดติดตามไป